สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนมีนาคม 2566 ของชาวราศีธนูนะคะหรือว่าชาวลัคนาธนูก็สามารถมาฟังได้เช่นกันนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับไพ่ประจำตัวคุณใบแรกนะคะ King of Cups นะคะชาวราศีธนูเดือนนี้คุณจะมีเรื่องเข้ามาให้ลำบากใจอยู่หลายๆเรื่องในเวลาเดียวกันนะคะคนอื่นอาจจะมองว่าคุณช่วงนี้นิ่งๆไปนะไม่ค่อยมีปากมีเสียงไม่ค่อยจะมี action สักเท่าไหร่นักนะคะให้คิดให้ตัดสินใจอะไรถ้าไม่ไปถามไม่ไปเค้นอะไรเงี้ยคุณก็คงจะปิดปากเงียบแบบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาอะไรสักเท่าไหร่นะคะแต่มันก็มักจะมีคนวิ่งมาขอความช่วยเหลือขอคำแนะนำนะคะนั่นนู่นนี่กับคุณอยู่บ่อยครั้งนะคะ ผู้ใหญ่เพศชายบางคนที่คุณกำลังดิวอยู่แล้วว่ามีธุระปะปังต้องจัดการเนี่ยช่วงนี้เขาก็เหมือนจะ นิ่งๆไปเหมือนกันนะคะถ้าหากว่ามีอะไรที่ต้องการจากเขาจริงๆอาจต้องเป็นฝ่ายที่วิ่งเข้าหาเองนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็ในหัวเขาก็ดูเหมือนมีอะไรต้องคิดเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะคะ สำหรับไพ่ในเรื่องของการเงินนะคะ Ten of Swords นะคะชาวราศีธนูนะได้เงินได้ทองมาเดือนมีนาคมต้องเก็บต้องเผื่อไว้ก่อนนะคะเพราะว่ามันมีเกณฑ์ว่าคุณจะมีรายจ่ายแบบนะมาแบบทันทีฉับพลันนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่คุณอาจจะไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้เตรียมใจไว้ก่อนนะคะเช่นอาจจะเกิดอุบัติเหตุนะคะเครื่องใช้อะไรต่างๆเกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะทำให้คุณอาจจะต้องใช้เงินก้อนใหญ่ในการดูแลซ่อมแซมหรือว่าอาจจะต้องซื้อใหม่ รวมไปจนกระทั่งถึงสุขภาพร่างกายคุณนะคะนะก็อาจจะต้องเสียเงินขึ้นเขียงซ่อมกันบ้างนะคะบางคนมีเรื่องของการนัดหมอนัดอะไรไว้แล้วเงี้ยนะคะต้องเตรียมเงินเรื่องของการผ่าตัดหรือเรื่องของการแบบเสริมความงามหรือเรื่องของการทำอะไรสักอย่างกับร่างกายตัวเรานะคะ ระวังจะปวดหลังได้ง่ายด้วยช่วงเดือนนี้นะคะไพ่สุขภาพขึ้นมาหลายตำแหน่งไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ชาวราศีธนูนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่เรื่องของสหัชชะนะคะสังคมคนรอบข้างเพื่อนฝูงพี่น้องเพื่อนร่วมงาน Strength นะคะบางคนจากที่เคยดีๆต่อกันเคยโอเคต่อกันเนี้ยอยู่ๆก็ทำตัวงี่เง่าอ่ะทำตัวดื้อๆทำตัวเหมือนสร้างปัญหาให้คุณอ่ะนะคะทำให้คุณอาจจะต้องแบบออกแรงเหนื่อยในการนะ ปราบเขานิดหน่อยหรือเปล่านะคะหรือว่าพยายามอาจจะ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันพูดจากันแล้วไม่ค่อยเข้าหูกันหรือว่าบางทีตรรกะมันก็บิดเบี้ยวเนอะคุณก็จะเหนื่อยกับการดิวกับการคุยกับคนรอบข้างยิ่งโดยเฉพาะเพื่อนร่วมงานนี่แหละนะคะตัวดีเลยนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพพันธุนะคะคุณได้ไพ่ Two of Cups นะคะอาจจะมีข่าวดีนะชื่นหน้าชื่นใจอะไรบางอย่างในครอบครัวเช่นมีงานมั่นงานแต่งนะคะหรือว่าอาจจะมีนะสมาชิกภายในบ้านหรือว่าพี่ๆน้องๆเรามาเปิดตัวตอนนี้กำลังมีแฟนกำลังคบหาใครอยู่นะคะบางคนนะคะอันนี้ย้ำว่าบางคนอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับ รักๆใคร่ๆนะคะกับคนที่เหมือนคล้ายๆกับจะเป็นญาติห่างๆของตัวเองหรือว่าเป็นคนที่แบบรู้จักกันมาตั้งแต่แถวบ้านนับถือกันเป็นพี่เป็นน้องเงี้ยเข้ามาด้วยนะคะ ต่อมาไพ่ในภพปุตตะนะคะ King of Wands นะคะใครมีลูกหลานบริวารนะคะหรือกระทั่งลูกน้องเนี่ยนะคะช่วงนี้ไว้ใจได้นะเรื่องของการงานเรื่องของการเรียนเขารับผิดชอบตัวเองดีนะคะมีโอกาสที่จะมีไอเดียใหม่ๆหรือว่ามีเรื่องอะไรบางที่เขาไปทำมาแล้วประสบความสำเร็จเนี่ยมาทำให้คุณดีใจด้วยล่ะนะคะใครที่กำลังรับลูกน้องใหม่มาช่วยงานคุณจะได้คนเก่งมากๆบางที over qualify ซะด้วยซ้ำนะคะ ต่อมานะสำหรับไพ่ในภพอริ Page of Pentacles นะคะ ปัญหาของคุณในช่วงเดือนมีนาคมนี้น่าจะเป็นเรื่องของความคิดเล็กคิดน้อยจุกจิกนะคะกับเรื่องยิบยิบย่อยๆอ่ะ นะมันเลยทำให้คุณเนี่ยออกแนวอาการแบบ เนี่ย นะอย่างไพ่ประจำตัวใบแรกเลยก็คือมีอาการลังเลนะคะอาการไม่ตัดสินใจเพราะว่ามัวแต่ห่วงหน้าพะวงหลังนะคะหรือว่าห่วง detail เล็กๆน้อยๆห่วงความรู้สึกห่วงความคิดอะไรของคนอื่นเนี่ยบางทีมากเกินไปลืมมองภาพใหญ่นะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของความรัก High Priestess นะคะสำหรับคนโสดนะคะอาจารย์มองว่าช่วงนี้เนี่ยน่าจะมีคนที่แบบมีแฟนอยู่แล้วมีคนคุยชัดเจนหรือว่ามีตัวจริงของเขาอยู่แล้วอ่ะมาแอลคุณอยู่ด้วยนะแล้วแถมคุณอาจจะมีใจให้เขาด้วยแหละเนี่ยชาวธนูนะคะ คนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะคะช่วงนี้ไม่คุณก็แฟนคุณอ่ะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะถ้าเป็นฝั่งคุณก็จะเป็นหนักหน่อยไอ้ช่วงมีรอบเดือน เนาะแล้วก็อาจจะมีการระแวงหรือสงสัยอะไรกันบางอย่างเอ๊ะ มันคุยกับใครอยู่ไหมเอ๊ะทำไมมีแบบยายเด็กคนนี้มากดเลิฟกดใจอะไรออกหน้าออกตาในโซเชียลมากกว่าปกตินะคะหรืออยู่แบบวันหยุดหรือค่ำๆมืดๆโทรมาทำไมไลน์มาทำไมนักหนาเนี่ยมันจะเกิดอาการแบบระหวาดระแวงอะไรอย่างเงี้ยกันเกิดขึ้นนะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยอยู่นะคะในสายตาเขานะคะเขามองเขาค่อนข้างเชิดชูในเรื่องของความสวยความงามของคุณเรื่องของความถูกใจอะไรบางอย่างคุณนะคุณถูกใจเขามากๆแต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่เขาก็ดูเหมือนอาจจะยังไม่ได้ตกลงกับตัวเองนะว่าเขาจะอยากได้คนแบบไหนไว้คุยไว้อะไรกันแน่นะคะดังนั้นความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้เนี่ยก็ยัง 50-50 นะยังอยู่ในช่วงเวลาของการตัดสินใจอยู่อะไรอยู่ยังไม่มีคำตอบอะไรที่ชัดเจนนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของสุขภาพโดยตรงนะคะคุณได้ไพ่ The Moon นะคะอาจารย์มองว่าไพ่อุบัติเหตุสัมพันธ์กับเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะสุขภาพกายใจในช่วงเดือนนี้เนี่ยก็อาจจะต้องแบบระวังให้มากหน่อยนะคะพยายามหาที่ท่องเที่ยวหรือว่าหามุมสำหรับผ่อนคลายของตัวเองหาโมเมนต์ให้ตัวเองได้แบบปล่อยจอยๆกับชีวิตบ้างเนาะอย่าไปคิดเยอะคิดแยะอะไรมากนะคะไพ่แบบนี้เนี่ยมันขึ้นมาใครที่มีอาการกลุ่มอาการทางจิตเวชนะคะซึมเศร้าไบโพล่าหรืออะไรใดๆเนี่ยมันมีโอกาสที่คุณจะดิ่งได้อีกนะคะเวลามีรอบเดือนนะคะหรือว่าอะไรที่แบบว่าเกี่ยวข้องกับเลือดเนี่ยอาการคุณจะเป็นมากกว่าปกตินะ ในเดือนมีนาคม ต่อมาสำหรับไพ่ในภพสุภานะคะ คุณได้ไพ่ The World นะคะ ชาวราศีธนู อาจารย์มองว่าถ้าเป็นข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องของต่างประเทศต่างชาติ หรือการวางแผนจะเดินทางไปท่องเที่ยวไปเรียนหรือโยกย้ายอะไรใด ๆนะคะ มองว่ากำลังจะได้รับข่าวดีแล้วนะคะ อาจจะยังไม่ได้ย้ายหรือไม่ได้ไปในตอนนี้หรอกแต่ข่าวอะกำลังมานะคะ ใครรอสอบหรือรอเรื่องของผลตอบรับจากมหาวิทยาลัยจากต่างประเทศก็จะมีข่าวดีเข้ามาด้วยนะคะ ต่อมานะสำหรับไพ่ในเรื่องของการงานโดยตรงคุณได้ไพ่ Justice นะคะชาวราศีธนูช่วงเดือนนี้นะคะ การงานคุณเนี่ยจะมีเรื่องให้ต้องแบบลง detail ต้องคิดเยอะนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของลายลักษณ์อักษรเรื่องของตัวเลขเรื่องของบัญชีเรื่องของอะไรใด ๆ ที่ต้องใช้สมาธิในการทำงานค่อนข้างสูงนะคะ อย่าวอกแวกอย่าแบบปล่อยลอย ปล่อยใจลอยในเวลาทำงานมันมีโอกาสเรื่องของว่าอาจจะผิดพลาด แล้วก็กลายมาเป็นประเด็นในเรื่องของกฎหมายในอนาคตได้นะคะ อันนี้ต้องใส่ใจมากหน่อยนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของโชคลาภนะคะภพลาภะ Four of Swords นะคะ ชาวราศีธนู ดูเหมือนว่าเดือนนี้คุณจะฝันแม่นนะ ฝันแม่นนะคะ หรือถ้าหากว่าใครเข้าโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ ตัวเลขของคุณนะคะ จะเลขห้องหรือว่าอะไรใด ๆ ก็ตามที เอ้ย มันมีโอกาสให้โชคให้ลาภนะคะ ความฝันของคุณก็ถ้าหากว่าเป็นสายเสี่ยงก็ลองเอามาตีตัวเลขเอานะคะ คุณเห็นใครในฝันเนาะแล้วก็ตัวเลขอะไรที่น่าจะเกี่ยวข้องกับเขาเงี้ยนะคะ ก็มีโอกาสให้โชคให้ลาภคุณได้ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุดท้ายนะคะไพ่ภพวินาศ Nine of Cups นะคะ ชาวราศีธนูอ้วนง่ายอะไรง่าย ช่วงนี้ดูเหมือนว่า คุณจะอยู่ในอาการแบบบิงอะคืออยู่ๆก็อยากจากที่เคยแบบควบคุมน้ำหนักได้อะไรได้ แล้วอยู่ๆคล้ายๆมันอยู่ในอาการแบบใจแตกอะแล้วพอเครียดอะเครียดแล้วก็กินเยอะกินแยะกินกระจัดกระจายเดือนหนึ่งน้ำหนักขึ้นหลายโลอะไรอย่างเงี้ยนะคะระวังเรื่องการดื่มการกินน้ำหนักตัวเข้าไว้ด้วยนะ ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีธนูในช่วงเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาได้ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย